อายุเยอะแล้วแต่ความสวยยังต้องคงอยู่นะคะ ตอนนี้ปูอยู่ที่ Krever Clinic นะคะ จะมาทำโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์ลิฟต์หน้าของ S-Tox แบรนด์ดังจากเกาหลีเลยนะคะ พอมาถึงที่คลินิกก็กรอกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นคุณหมอก็จะตรวจดูปัญหาให้เราก่อน และก็จะประเมินว่าเราจะต้องใช้โบท็อกซ์กี่ unit จากนั้นน้องๆพนักงานก็จะพาไปเช็ดทำความสะอาดใบหน้า แล้วก็ประคบเย็นให้นะคะ พอคุณหมอเข้ามาแล้วก็เริ่มฉีดโบท็อกซ์ให้เลยค่ะ แต่คุณหมอเนี่ยมือเบามากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยพอผ่านไปแค่ 3 วัน หน้าก็จะเริ่มดูกระชับขึ้นเร็วขึ้น และพอครบ 7 วันก็จะยิ่งเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ว่าหน้าเราเนี่ยจะชัดและก็เร็วขึ้นมากกว่าเก่าสำหรับใครที่อยากลิฟต์กรอบหน้าให้ดูเรียว ปูแนะนำเลยนะคะ ที่ Krever Clinic
สามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ hdmall.co.th.